บอกเลยว่าขึ้นไม่เท่าไหร่ครับแต่ลงเนี่ย สวัสดีครับและนี่คือเที่ยวกับเวสป้าครับ ครับผมวันนี้มากับเพื่อนซีหนึ่งคนครับเบล
ซุปเปอร์
เบลซูเปอร์ วันนี้ไปไหนครับเนี่ย
ไปขึ้นเขาครับ
ไปขึ้นเขาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าช่วงเย็นๆเขายายดาจะเป็นยังไงเราว่าจะขับรถเล่นๆนะครับไปเขายายดากันตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองระยองนะครับก็เลยจะขับรถไปที่เขายายดาเดี๋ยวจะเป็นไงลองไปดูครับไป ใช่เปล่า อันนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางไหนเลี้ยวข้างเลย
เจ้ามีน้ำไม่เกี่ยวกับเรา
น่าจะใช่ใช่ไหม โอเคเดินทางกันต่อครับ เลี้ยวทางข้างๆวัดสำเภาทองนะครับเลี้ยวเข้ามาเส้นนี้แล้วก็ตรงไปต่อครับลุย
ความสดใสคุณนั้นช่างมีค่า ได้มองแววตาลืมคิดครอบครอง ไม่อยากเอาใจไปจับไปจองคนเป็นเจ้าของขอคุณถูก
จากตรงนี้ไปประมาณขึ้นไปประมาณห้ากิโลใช่ไหมพี่โอเคครับขอบคุณครับ ใช่แล้วจากตรงนี้ไป ประมาณห้ากิโลไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ไม่รถอะ
ไหวครับไหวไหว
คนละไหว ครับก็เดี๋ยวนะ จากแยกนี้ จากแยกนี้นะครับ ก็ขึ้นไปตะกี้พอดีมีพี่เขามาวิ่งนะครับก็เลยถามเขาเขาบอกว่าประมาณอีกห้ากิโล อีกห้ากิโลแล้วก็จะถึงจุดชมวิวนะครับ คือเราก็ไม่เคยมานะทั้งๆที่เราเป็นคนระยองอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเรา ลองไปดูกันเนาะ
Let's go
เออบอกอีกอย่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนระหว่างตอนที่เราขึ้นเนี่ยเราขึ้นไปเนี่ยคือผมไม่ได้เอาโกโปรเอาอะไรมานะ กล้องมันอาจจะเป็นยังไงไม่รู้อะแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วกันนะแต่จะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับโอเคลุย
ความสดใสคุณนั้นช่างมีค่า
อ๋อที่นี่ก็จะมีนักวิ่งมากเลยนะครับ โอ้นักวิ่งออกกำลังกายเยอะมากครับที่นี่บรรยากาศดีมาก
ไม่อยากเอาใจไปจับไป
สัมผัสแรกนี่ลมเย็นๆมาเลย
คนเป็นเจ้าของขอคุณถูกใจ
อ่า
อยากอยู่ใกล้คุณดูความสดใส คุณทำหัวใจของผมชื่นช่ำ ผมไม่เกรงกลัวหรอกความเจ็บช้ำทั้งที่ถ้อยคำรักเต็มหัวใจ แค่ขอรอยยิ้มคุณจงอยู่นานๆ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตกเขาไปนู่น เป็นไงได้อยู่ปะ
ได้อยู่ครับได้
อันนี้คือจุดแรกอ่ะใช่อ่ะ
ถ่ายรูปอ่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดับรถก่อนแป๊บนึง
โอ้โห ดูหนทาง ดูดูขึ้นเนินดูขึ้นเนิน
ดูหนทาง อันนี้น่าจะเป็นจุดแรกนะ
ครับผม
จุดแรกครับที่เราขับกันขึ้นมา จะสังเกตได้ว่าผมอะดันใส่เสื้อขาวนะ คือตามรถเบลเนี่ยมีแต่เขม่า บานไปหมดเลยครับเขม่าเต็มไปหมดเลยแล้วดันหยิบเสื้อขาวมาด้วยเละเลย แต่จุดแรกนะ ได้อยู่นะ สบายสบาย ข้างหลังข้างล่างของเราเนี่ยก็เป็น เฮ้ยเห็นทะเลใช่ไหมอันนี้ทะเลใช่ไหม
ใช่ทะเล
อ๋อนู่นคือทะเลนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย น่าไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในกล้องอ่ะแต่นู้นนะคือทะเล จะสัมผัสได้ว่าบรรยากาศเริ่มเย็นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับผม
โอเคไปไปกันต่อครับลุย สวัสดีครับ
สุขใดเล่าจะเท่าเมื่อทอง
โอ้เนี่ยชมตรงนี้ก่อน ด้านหลังนะ ผมไม่รู้ว่าถูกผิดนะน่าจะเป็นเกาะเสม็ด เห็นไหมครับ นู่นนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นเกาะเสม็ดนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ สวยมากครับข้างบน บรรยากาศดีครับแลหนาวหนาวดีแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรเบล
ก็
โทรศัพท์พวกเรา
แบตหมดครับ
แบตหมดครับไม่ต้องสื่อสารกับใครใดๆทั้งสิ้น
ตอนนี้ไม่มีเน็ตครับ
<laughs> ส่วนคนนี้เป็นไงครับ
ไม่มีเน็ตครับมีแบตแต่ไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ตครับ ส่วนคนนี้แบตไม่มีครับโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนี้นิดนึงแล้วกันครับ นี่ จะเห็นนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับน่าจะเป็น เกาะเสม็ดนะครับถ้าผม เดาไม่ผิดนะครับ สวยมากๆครับบรรยากาศดีดูรอบๆครับ อันนี้ก็พี่ๆนะครับที่มาวิ่งกัน อันนี้แล้วก็มากันสองคัน
ต้องกดไปแก๊กหนึ่งแก๊กสอง
อันนี้คือคลัตช์ไม่ครับอันนี้คือคลัตช์เราต้องกำแล้วก็หมุนใส่เกียร์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เอาเหรอ กำแล้ว
กำแล้ว
อ่ามันมัน
หมายถึงว่า อันนี้ได้ไหมลองได้ไหม
ครับ ได้ครับได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ตามมันก็จะเข้ายากหน่อย
อ๋ออย่างนี้
ใช่ครับก็จะหมุน
อ๋อโอเค
คันนี้เป็นเบรกมือแต่ว่าเบรกเท้าจะอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค เอาเบรกเท้านี่
เบรกเท้าใช่ครับ
บีบด้วยแล้วก็แล้วก็บิด
กำคลัตช์แล้วก็บิดแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ปึ๊ดปึ๊ด อ่าตอนแรกผมได้ยินเสียงดังปี๊ดปี๊ดมันรถอะไร
<laughs>
เพราะว่าถ้ามันรถรุ่นใหม่มันก็จะเป็นจะว่าจะเป็นสายพานก็จริงแต่มันเสียงไม่แบบนี้ไง
ครับอันนี้จะเป็นสองจังหวะครับรุ่นใหม่จะเป็นแบบสี่จังหวะ
เสียงดังกรี๊ดกรี๊ด
ไม่ครับมันเป็นแบบนี้ครับ
หรือมันเป็นของมันนะอย่างเงี้ย
แล้วก็จะหมุนหมุน
เกลียวไอ้ตอนไอ้น็อตตัวเนี้ยครับ
อันนี้ครับมันมันเป็นอย่างนี้เลยครับ
เลย
นะครับหมุนอันนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็เติมอย่างเงี้ยครับ
ยอดเลย เออ
<laughs>
อ่าแล้วก็มีอ่า
แล้วก็นี้ก็ล็อกไว้
อืมอืม
ครับ
เอ๊ะผมว่าโอเค สวย
<laughs> มันสนุกดีครับนะแบบกว่าจะหาชิ้นนี้ได้ชิ้นนั้นได้เงี้ยครับมันเหมือน
ใช่ใช่ใช่
อนุรักษ์อะครับ
นี่พอดีเพิ่งหยุดงาน
ครับผมก็คงไม่ได้ขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปเส้นนี้นะครับ
เนี่ยตรงนี้โอเคที่ส่วนมากเขาจะมาเที่ยวกันเนี่ย
ถ้าขึ้นไปเส้นด้านหลังเนี่ยน้าก็บอกว่า
คนเขาก็รู้
มันเป็นทางตันแล้วมันก็ไม่มีจุดชมวิวแบบนี้
แต่ขึ้น ขึ้นข้างบนมันก็ไม่มีอะไรดูอ่ะมันมันไปได้อยู่แต่
นะครับ ไปแล้วครับคุณน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีดีเดี๋ยวแซงผม
เดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวแซงผมแล้วเนี่ย
<laughs> ยังไงครับน้าเบลบรรยากาศ
ยอดครับ
บรรยากาศดีนะ
ดีครับ
อืม
ต้องลองมาดูครับ
อืมเมื่อกี้ก็เจอนานานักวิ่งเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ยคนที่นี่ก็ อัธยาศัยดีมาก
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่มาที่นี่นะครับก็จะเจอแบบพวกนักวิ่งนี่เยอะมากๆเลยนะ ถ้าใครใครควันดำนี่ก็ต้องไปแก้ไขมาหน่อยนะ <laughs> เอ่อใครที่ควันดำๆนะครับก็ ลองดูแก้ไขกันดู อ่ะแล้วก็ สำหรับวันนี้ครับที่มา ที่ถามกันเข้ามาว่าเวสป้าขึ้นเขายายดาได้ไหม นี่ไงครับ นี่ไงครับสองคัน <laughs> ขึ้นได้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ขึ้นได้แต่ส่วนลงเนี่ยเบรกจะเป็นไงผมไม่รู้
ต้องรอดู
<laughs> แต่ขึ้นได้แต่ขึ้นได้โอเคให้เสพบรรยากาศประมาณนี้พอเนาะแล้วก็เดี๋ยว
ต้องเดินทางลง
เดี๋ยวเราอาจจะต้อง นั่งชิวๆสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับ
ครับ
บ้านกันละ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันมองเธอเดิน
เร็ว <laughs> เป็นไง
เดี๋ยวพักเบรกครับ
<laughs> เบรกถึงก็ไม่เลยไหม เป็นไงครับ
ตอนขึ้นเท่าไหร่ตอนลงไม่
<laughs>
ครับ เบรกครึ่งเลยครับ
ถึงไหม
ลงเขา เอาเรื่อง
<laughs> เหม็นไหมเลยครับ <laughs> ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ครับแต่ลงนี่สิ โอ้
อะไรได้กินอะไรเหม็นไหม
บอกเลยครับว่าขึ้นนะไม่เท่าไหร่ครับแต่ลงอ่ะ บอกเลยว่าขึ้นไม่เท่าไหร่ครับแต่ลงเนี่ย เตรียมให้พร้อมเถอะ
อย่างเดียวเลย
เบรกแม่งโหดจัดบอกเลยโอเคอันนี้ลาไปจริงๆแล้วนี่นะ บอกเลยไอ้ขึ้นไม่เท่าไหร่แต่ลงเนี่ยระวังกันให้ดี ไหมไหม
เหม็นไหม
โอเคโอเคปิดคลิปจริงๆแล้วเจอกันบ๊ายบาย ยังครับคลิปยังไม่จบ <laughs> คลิปยังไม่จบครับ <laughs> เป็นไรครับนะเบล
อ๋อน็อตน็อตขาหลุดนะครับ
น็อตขาหลุดนะครับ
นี่ครับ
<laughs> เลยต้องหาเชือกมัดไว้ก่อนนะครับ
แก้ไขก่อนนะ
<laughs> จะถึงอยู่แล้ว
โอ้เนี่ยไป
ได้ได้โอเค
เอาแยะนะเบลเอาแยะ
โอเคครับเรียบร้อยดัดแปลงอันนี้จบคลิปจริงๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ
คล้ายน้ำในทุ่งไงทิ้งไม่นานก็จืดจางไป เป็นสัจ